สวัสดีจ้า ยายหนูแชนแนลมาอีกแล้วพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายพาพี่พาน้องมาย่างตลาดเซนหลุยส์ค่ะ มาหาซื้อของกินค่ะ มาพ้ออาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ ของแซ่บของนัวมีเบิดซุอันซุอย่างค่ะพี่น้อง พิกัดตลาดเซนหลุยส์นะคะ อาหารอันอีสานบ้านเฮาค่ะ อันเจ้านี้เพิ่นสิส่งตรงมาจากกาฬสินธุ์นะคะ เพิ่นเป็นแม่ค้าทางกาฬสินธุ์ค่ะ มีของอันปลาแห้ง มีเนื้อแห้ง มีทุกอย่างค่ะ ปลาส้มเพิ่นก็แซ่บนะคะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ยายมาอุดหนุนเพิ่นค่ะ หลายบาทอยู่ค่ะ มื้อนั้นก็ได้นะคะ เพิ่นนั่นสิมาทุกวันพฤหัสกับวันอาทิตย์ค่ะ มีแต่ของใหม่ๆ สดๆ ทั้งนั้นค่ะ ไผผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมอุดหนุนเพิ่นแหน่เด้อจ้า ของดีบ้านเฮาค่ะ ราคาถูก บักเขือก็มาจากบ้านทุกอย่าง บักเขือคืน เขือเปราะ มีเบิดทุกอย่างค่ะพี่น้อง มีบักม่วงพร้อมค่ะ บักม่วงน้อย ของดีพู้นน่ะ ตอนซ้อนค่ะ ผักเพิ่นก็งามงามค่ะ ไส้กรอก มีฮอดอันปลาแห้งนะคะ หลายอย่างค่ะ มีห่อหม่ำ มีส้มผักพร้อม มา มาจ้ะ มาอุดหนุนเพิ่นแหน่เด้อค่ะ ไผผ่านไปผ่านมาก็ได้เนาะ ของดีค่ะ ขนมจีนเพิ่นก็บีบใหม่ สด สดทุกอย่างค่ะ ส้มปลา ปลาส้มเพิ่น มีฮอดแมลงค่ะ มีจิ้งหรีด มีอันใย มีอิหยังก็ไข่มดแดงค่ะพี่น้อง มีเบิดซุอย่างนะคะ ไผต้องการหยังนะคะ ไปแวะหาแวะซื้อเพิ่นได้ค่ะ สอบถามเพิ่นได้ค่ะ ไผต้องการ เพิ่นสิมา คือยายว่าล่ะค่ะ เพิ่นสิมาวันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ อันเห็ดขอนขาวเพิ่นก็งามงาม ผักหวานพี่น้อง แกงใส่ไข่มดแดงนะคะ ผักอันหลายอย่าง ถามหาเอาโลดพี่น้อง มีเบิดแม่ค้าเจ้านี่ แถมใจดี ห่าลางเทื่อเพิ่นแถมตั๊ว ซื้อผักหลายๆ เพิ่นก็แถมหน้าแถมหลังตั๊วค่ะ <laughs> แวะไปอุดหนุนเพิ่นแหน่เด้อจ้า ยายก็พาพี่พาน้องมาซื้อกับข้าวอาหารอีสานบ้านเฮาล่ะพี่น้อง กินง่ายๆ เนาะค่ะ กินง่ายอยู่ง่าย กินบักม่วงกับข้าวห่าลางเทื่อก็ได้ นี่แหละจ้ะ พามาย่างตลาดพี่น้องจ้า พิกัดตลาดเซนหลุยส์นะคะ มาอุดหนุนเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องจ๋า นะคะ คลิปนี้ก็ยายก็พาพี่พาน้องมาหาซื้อของอยู่ของกินอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ ยายก็ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ้าแชนแนลเด้อค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้กันนะคะ บ่ว่าสิเป็น FC เก่า FC ใหม่ค่ะ ไผเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ยายแหน่เด้อค่ะ กดเข้าไปค่ะพี่น้อง รัวๆ ให้ยายหน่อยค่ะนะคะ <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามอีกทีหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ